Nehemiah บทที่ 8 เอสราอ่านพระบัญญัติให้ประชาชนฟัง เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ เรามาถึงบทนี้แล้วนะครับ ก็คือว่า Nehemiah ได้สร้างกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอสราก็ได้อยู่ณช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ โดยเอสราเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขานี่ก็คือเป็นผู้ที่รักษาพระบัญญัติก็คือมาฟื้นฟูพระบัญญัติใช่ไหมครับ ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ เซรุบบาเบลกลับมานะครับ ก็เพื่อที่จะฟื้นฟูพระวิหาร Nehemiah กลับมาก็เพื่อฟื้นฟูกำแพงเมือง เอสรากลับมาก็เพื่อฟื้นฟูพระบัญญัตินั่นเองนะครับ โดยพระบัญญัติในที่นี้ก็จะเป็นบัญญัติที่โมเสสได้เขียนไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอสราได้นำเอาพระบัญญัตินั้นมาอ่านให้ประชาชนฟัง ปัญหาที่เกิดขึ้นทำไมเอสราต้องเอาพระบัญญัติมาอ่านให้ประชาชนฟัง เพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยได้เคยตกเป็นเชลย แล้วก็พระบัญญัติเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าหลายๆคนก็ได้ เหมือนคือไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าในพระบัญญัตินั้นมีกฎมีระเบียบอะไรอย่างไรบ้าง เอสราจึงต้องออกมาประกาศในเรื่องราวของพระบัญญัติเพื่อให้ พลไพร่ของพระเจ้านั้นสามารถรู้ได้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าและกฎบัญญัติของพระองค์นั้นเป็นอย่างไร โดยที่ วันที่เขานำมาเริ่มต้นอ่านพระบัญญัติเนี่ยก็คือวันต้นของเดือนที่ 7 ซึ่งก็คือวันปีใหม่ของชาวยิวนั่นเองนะครับ วันต้นของเดือนที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เดือน 7 เนี่ยมีเหตุการณ์หรือมีเทศกาลอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่เรา รู้ตรงนี้ก่อนว่าคือวันปีใหม่นั่นเอง นะครับ ในวันปีใหม่นะครับ ก็ทุกคนก็จะมาชุมนุมกัน แล้วก็ฟังนะครับ ในที่นี้ใช้คำดีนะครับ ก็คือประชาชนก็ตะแคงหูฟังหนังสือพระราชบัญญัตินะครับ โดยที่มีเอสราเนี่ยยืนอยู่บนแท่นไม้นะครับ แล้วก็อ่าน เปิดหนังสือนะครับ แล้วก็อ่าน ให้คนทั้งหลายได้ฟังนะครับ ประชาชนทั้งหลายได้ฟังนะครับ โดยที่ยืนอยู่สูงกว่าคนอื่น เพื่อให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็เสียงจะได้ไปได้ไกลนะครับ โดยเมื่อเอสรา อ่านเสร็จนะครับ อ่านเสร็จประชาชนทั้งปวงก็ตอบว่าเอเมน เอเมน พร้อมกับยกมือขึ้น และเขาทั้งหลายได้โน้มตัวลงนมัสการพระเจ้านะครับ โดยซบหน้าลงถึงดิน เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ อยากจะให้มองเห็นภาพรวมนิดหนึ่ง ในขณะที่พระบัญญัติของพระเจ้าที่ไม่ได้ถูก เหมือนกับว่าได้ถูกปิดกั้นไว้มานานนะครับ เขาได้นำออกมา อ่านให้ประชาชนฟังแล้วเนี่ย ประชาชนก็จะ ได้ รู้จักและว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรจริงๆเขาอ่านตั้งแต่ตอนเช้าตรู่นะครับจนถึงเที่ยงเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุกคนก็ตั้งใจฟังนะครับก็คือเวลาเนี่ยก็รวมๆแล้ว6ชั่วโมงบางทีนะครับเราไป ร่วมประชุมนมัสการแล้วรู้สึกโอ้ยชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงนี่รู้สึกยาวนานเหลือเกินใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีใจที่รักพระบัญญัติเหมือนกับชาวอิสราเอลเหล่านี้ นะครับเขาตั้งใจฟังนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะตอบว่าเอเมนและเอเมนนะครับเอเมนคือใช่แล้วหรือว่าเห็นด้วยนะครับ ทุกคนเห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าใช่นี่คือพระบัญญัติของพระเจ้าเขาทั้งหลายเนี่ยยกมือขึ้นแล้วก็โน้มตัวลงซบหน้าลงถึงดินนะครับอันนี้คือหลักการของการนมัสการ ถ้าเราไปดู รากศัพท์ของคำว่านมัสการหรือว่า worship นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับก็คือการ นอบโน้มตัวลงถึงดินเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้านะครับนั่นคือยอมตัวเอง ลงถ่อมลงถึงที่สุดและยกชูองค์ผู้เป็นเจ้านะครับอันนี้คือท่าทีที่เราทั้งหลายควรจะมีเช่นเดียวกับชาวอิสราเอลนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีคนอื่นๆด้วยที่มาช่วยให้ประชาชนได้เข้าใจในพระบัญญัติคืออาจจะมีพระบัญญัติที่ กล่าวกันเวลานานเนี่ยแต่ประชาชนก็อาจจะมีหลายๆที่แล้วอาจจะมีบางข้อที่ประกาศมาแล้วเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนักนะครับคนเหล่านี้นะครับก็ในข้อที่7นะครับคนเหล่านี้ก็จะมาช่วยในการอธิบายให้เข้าใจถึงพระบัญญัติของพระเจ้านะครับ โดยในข้อที่8ก็บอกไว้ว่าเขาทั้งหลายอ่านจากหนังสือจากพระราชบัญญัติของพระเจ้าเป็นตอนๆและเขาก็แปลความประชาชนจึงเข้าใจข้อความที่อ่านนั้น ตรงข้อ8นี้จะชี้ให้เห็นว่า พระบัญญัติที่เขาได้อ่านเนี่ยเป็นไปได้ว่าเป็นภาษาอาราเมกนะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นก็คือเปอร์เซียยึดครองนะครับดังนั้น มันจะมีการแปล จากภาษาฮิบรูไปเป็นภาษาอาราเมกเพื่อที่จะให้คนที่ใช้ภาษาอาราเมกณเวลานั้นเข้าใจได้ตรงนี้ก็คือมีการแปลกลับมาเป็นภาษาฮิบรูให้คนยิวเข้าใจได้นั่นเองนะครับ Nehemiah นะครับ และเอสราและคนเลวีก็ได้พูดกับประชาชนทั้งปวงนะครับว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่พระยะโฮวา พระเจ้าของท่านทั้งหลายอย่าคร่ำครวญหรือร้องไห้ ที่ประชาชนร้องไห้เนี่ยก็เพราะว่าในขณะที่ เอสราได้กล่าวถึงพระบัญญัติ เขาเหล่านั้นก็รู้ตัวว่าโอ้บรรพบุรุษของเขาตัวเขาได้กระทำผิดต่อพระเจ้าไปนั่นเองเขาจึงรู้สึก โศกเศร้าเสียใจนะครับแต่ทว่าทั้ง Nehemiah เอสราแล้วก็คนเลวีเนี่ยก็บอกกับประชาชนทั้งปวงนะว่าอย่าร้องนะครับอย่าร้องอย่าคร่ำครวญร้องไห้เพราะว่าวันนี้เนี่ยพระองค์พระเจ้าผู้นี้ได้ทรงเปลี่ยนแปลงการคร่ำครวญการร่ำไห้ให้เป็นความชื่นชมยินดีแล้วนะครับดังนั้นสำหรับเราทั้งหลายนะครับเราต้องรู้ว่า ความชื่นบานของเราเนี่ย ก็คืออยู่ในพระเจ้านะครับเราอย่าได้โศกเศร้าอย่าได้เสียใจหลายที่เราอาจจะเจอกับเรื่องราวความทุกข์ยากลำบากต่างๆมากมายนะครับเราทุกข์เศร้าโศกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะอยู่ในองค์ผู้เป็นเจ้าเราก็จะได้พบกับความชื่นชมยินดี เหมือนกับที่เปาโลได้กล่าวไว้ในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ใช่ไหมครับข้อที่4บอกว่าจง ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลานะครับนั่นก็คือว่าไม่ว่าจะยามไหนยามสุขยามทุกข์ก็สามารถที่จะชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าได้เพราะแท้ที่จริงแล้วพระองค์นั่นแหละเป็นความชื่นชมยินดีของเราทั้งหลายพระองค์นั่นแหละเป็นสันติสุขของเราทั้งหลายและพระองค์นั่นแหละทรงเป็นกำลังของเราทั้งหลายนะครับ ก็ เลวีก็เน้นย้ำกับประชาชนนะครับในข้อที่11บอกว่าจงนิ่งเสียเพราะวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์อย่าทุกโศกเลยอย่าได้เศร้าอีกต่อไปเลยนะครับเราทั้งหลายนะครับอย่าได้โศกเศร้านะครับเพราะว่า เรามีพระเจ้าของเราผู้เปลี่ยนการคร่ำครวญการเสียใจให้กลายเป็นความชื่นชมยินดีนะครับแล้วเขาก็ให้ประชาชนทั้งปวงเนี่ยไปกินและดื่ม จากการที่โศกเศร้าและทำให้ชื่นชมยินดีนั้นก็คือเขาก็สามารถที่จะรับสุขจากการกินและการดื่มอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการฉลองนะครับฉลองปีใหม่ฉลองในการทรงช่วยของพระเจ้าพระเยโฮวานะครับที่ได้ช่วยให้เขาสามารถที่จะก่อกำแพงขึ้นได้สำเร็จมีเมืองที่มั่นคงแข็งแรงนะครับมีความยินดีเป็นที่ยิ่งได้รื้อฟื้นกลับมานมัสการพระองค์ด้วยกันนะครับนี่คือเป็นความชื่นชมยินดีของเขาทั้งหลายนะครับเราต้องมองให้เห็นชัดเจนนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วในพระเจ้านั้นเราแต่มีแต่ความชื่นชมยินดีนะครับ พอมาถึงในข้อที่14ถึงข้อที่18ก็คือเป็นตอนท้ายนะครับอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่า ตอนนี้คือเดือน7นะครับก็คือต้นเดือน7ก็คือวันปีใหม่และในเดือน7เนี่ยจะมีการถือเทศกาลต่างๆนะครับมีการถือเทศกาลเลี้ยงในเดือนที่7นะครับในที่นี้บอกว่ามีการทำเพิงสำหรับตัวด้วยนะครับซึ่งจะขออธิบายนะครับเทศกาลของชาวยิวนะครับจะมีอยู่7เทศกาลใหญ่ๆนั่นก็คือเทศกาล ปัสกานะครับเทศกาลปัสกา ตรงนี้นะครับเทศกาลปัสกาเทศกาลขนมปังไร้เชื้อนะครับเทศกาลผลแรกแล้วก็จะเว้นไป50วันนะครับจึงจะเป็นเทศกาลเพนเทคอสต์ นะครับแล้วพอ มาถึงเดือน7นะครับตะกี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือน1นะครับเดือน1เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4 5 6เว้นไปนะครับพอมาเดือน7เนี่ยแหละครับช่วงเวลาเนี่ยแหละฮะก็คือ เป็นเทศกาลเป่าแตรนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีแล้วก็เป็นการเทศกาลล้างความผิดนะครับ atonement นะครับ และหลังจากนั้นนะครับอันนี้คือวันแรกของวันแรกของเดือน7ก็คือเป่าแตรพอวันที่10นะครับก็เป็นเทศกาลล้างบาปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่15ถึงวันที่22 7วันเนี่ยเขาจะต้องอยู่เพิงนะครับเป็นเทศกาลอยู่เพิงในที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้ก็คือเทศกาลอยู่เพิงเขาต้องไปหาของนะครับนั่นก็คือหากิ่งไม้หาใบไม้ต่างๆเนี่ยมาเพื่อที่จะ ก่อเป็นเพิงนะครับเป็นเพิงแล้วก็เข้าไปอาศัยในที่นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แต่ละคนเนี่ยรับสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันแล้วเขาก็จะ อยู่กับเพื่อนบ้านอยู่กับ คนยิวด้วยกันนะครับต่างแบ่งปันอาหารพูดคุยกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งการรับสุขซึ่งจริงๆนะครับความหมายของเทศกาลเหล่านี้เนี่ย ถ้าจะพูดก็คงจะพูดได้อีก ตอนพิเศษตอนหนึ่งเลยไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในคราวหลังจะขอลงในรายละเอียดนะครับว่าความหมายที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันและความหมายที่เกี่ยวข้องกับอนาคตสำหรับเครื่องบูชาสำหรับเทศกาลต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับในที่นี้นะครับก็ ง่ายๆนะครับก็คือว่า เราอยากจะให้ดูนะครับว่าแท้ที่จริง ในการที่ เขาเหล่านี้มาอยู่รวมตัวกันเขาก็รื้อฟื้นการถือเทศกาล นะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนละเลยพระบัญญัติหมดเลยพอนี่เขาอ่านพระบัญญัติเขาถึงได้รู้ว่าโอ้พระเจ้าได้สั่งไว้นะว่าให้ถือเทศกาลด้วยเขาเลยกลับมาถือเทศกาลอีกครั้งหนึ่งและเขาเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ชื่นชมยินดีนะครับเพราะตั้งแต่อดีตมาก็ไม่ได้มีความเปรมปรีอย่างนี้นะครับในข้อที่17เห็นไหมครับว่าเขามีความเปรมปรีเพราะตั้งแต่สมัยของเยชูอาบุตรชายนูนถึงวันนั้นประชาชนอิสราเอลไม่ได้กระทำเลยก็คือไม่ได้ถือ เทศกาลนะครับณตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า เทศกาลเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งวันนี้ผมไม่มีเวลานะครับจะมาลงรายละเอียดว่าปัจจุบันเนี่ยเทศกาลนั้นเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรเพราะว่านี่ถ้าเกิดเราอ่านปุ๊บก็เหมือนเทศกาลในอดีตไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของเทศกาลนั้นมีความหมายฝ่ายวิญญาณอีกเยอะแยะไปหมดเลยไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็วันนี้ก็ขอจบบทที่8ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณพระองค์